ชื่นใจจริงนะครับที่ญาติดูจากวิดีโอที่1แล้วมาดูวิดีโอนี้อ่ะผมเริ่มต้นเลยนะครับคือผมมาพูดไม่เก่งแล้วก็การถ่ายทอดอาจจะไม่ดีแต่สาระมันดีมากวิธีชดเชยครับก็คือการที่ญาติครับหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับมาฟังจากนั้นอ่ะฟังซ้ำแล้วก็จดดึงบางอย่างครับ ออกไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วส่วนที่จะเป็นแม่นะครับเป็นต้นกำเนิดของความสำเร็จทั้งปวงนะครับ มันมีอยู่ 3-4 ข้อหลักๆอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยอยากให้มองว่านี่คือชีวิตของเราเองครับเราจะเลือกเราจะออกแบบยังไงมาก็ได้มันเหมือนกับคนที่บอกว่าอยากเป็นคุณหมอ แต่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสืออนุบาลถึง มัธยมเลยคืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะ เขาจะได้เป็นคุณหมอไหมครับชีวิตเราเองอ่ะการที่เราพาชีวิตเราไปผ่านอะไรบางอย่างมันมีผลประมาณนั้นครับง่ายๆครับก็ชีวิตเราเองอ่ะนะครับคือผมเองก็พูดง่ายๆกึ่งๆเหลวไหลมาทั้งชีวิตนะครับแต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจนั่นแหละที่จะหาคำตอบว่าทำยังไงตนเองและสังคมไทยถึงจะดีขึ้น ก็ การที่เรามันเหมือนกับคนที่ไม่ได้แข็งแรงมากแต่การที่เราไปฝึกยกน้ำหนักเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับจาก1กิโล สักประมาณเดือน2เดือนก็ไปยกเพิ่มเป็น2กิโล เดือน2เดือนก็เพิ่มขึ้นอีกทีละแปลว่าอะไรครับแปลว่า10ปีผ่านไป ผมมีสิทธิ์ที่จะยกน้ำหนักได้ เกือบ100กิโลกรัม เพราะผมไปลองเพิ่มการยกน้ำหนักในทุกๆวันนะครับเอาแบบสมมุติสบายๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคนที่วิ่งไม่เก่งไม่แข็งแรงแต่ออกไปเดินทุกวันแล้วก็เริ่มวิ่งเพิ่มขึ้นทีละนิด เขาก็จะมีความสามารถ ที่จะวิ่งได้ดียิ่งขึ้น สิ่งนี้ผมอยากให้ไปเพิ่มพลังให้กับความพยายามครับนี่คือจุดแรกนะครับความพยายามหรือการเป็นคนเอาดีจริง คือเราแสดงออกว่าเอาดีจริงเลย ความสามารถในการมีความพยายามและการเอาดีจริงของเราเนี่ย ก็จะเพิ่มพูนและแข็งแกร่งขึ้นไม่ผิดครับที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นเคยมีคนพูดแบบนี้แต่พลังความพยายามที่เพิ่มมากขึ้นพอมีโอกาสผ่านเข้ามาเราก็จะจัดการ กับโอกาสนั้นได้ นี่คือจุดสำคัญครับจากนั้นครับการที่เราไปฉลาดใจเย็นๆค่อยๆออกแบบคือออกแบบสิ่งที่เราจะทำนะครับออกแบบให้ดีเราเอาจริงบ่อยๆ ทั้งแบบและการเอาจริงก็จะเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น สิ่งนี้อยากให้นำไปปรับใช้กับสูตรครบ1,000 วันก็คือ วันแรกเนี่ยเราจะแปลกๆแต่10วันเราจะเริ่มเคยชิน100วันจะเริ่มเรียนรู้เริ่มมีฝีมือบางอย่างพอครบวัน1,000 วันครับ มันจะแทรกอยู่ในสมองเชื่อมโยงไปถึง ระบบประสาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะเล่นดนตรีได้เก่งใน100วันแรก เราจะเล่นกีฬาได้เก่งเราจะอ่านหนังสือได้คล่องเราจะเรียนรู้อะไรได้ดีได้คล่องใน100วันแรก เพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยมันอาจจะงอกออกมาไม่ไกลอ่ะมันจะอยู่แค่นิดเดียวแต่ถ้าเราทำสัก สัก3ปีนะครับ แน่นอนครับมีโอกาสที่ สิ่งที่เราทำนั้นจะงอกเชื่อมประสานมาถึงมือเราเราถึงเกิดความชำนาญไงครับ ครบ1,000 วันนะครับ สูตรนี้มีคนพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นการที่เรามีใจที่จะทำมันนะครับเราไปเพิ่มพูนสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกวันครับผมอยากให้พวกเราครับ มาเริ่มทดลองใช้เครื่องมือที่อยู่ข้างหน้า พูดง่ายๆนะครับผมลองมาเยอะมาก แต่จุดหนึ่งที่ ผมเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันมีผลลัพธ์ดีมากๆก็คือข้อ3ครับก็คือการที่เราทำให้ชัดเจนแล้วไปเข้าจุดทันทีเปรียบครับเปรียบคนที่บอกว่าจะไปเชียงใหม่ แต่ไปเที่ยวไปทานเหล้าที่ไหนก็ไม่รู้นะครับหรือไปนอนหลับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เทียบกับอีกคนนึงครับรีบไปหาเงินไปซื้อตั๋วแล้วไปขึ้นรถไปขึ้นเครื่องบิน คันนั้น ลำนั้นที่จะไปเชียงใหม่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงก็คือเราไปเข้าจุดทันทีไม่รีรอนะครับมีหลายคนนะครับที่มีความพร้อมหลายอย่าง แต่พลาดเพราะว่ารอไว้ก่อนไม่ยอมไปเข้าจุดการไปเข้าจุดทันทีมีผลมากนะครับ จากการเข้าจุดนะครับให้เริ่มไปที่เข้าจุดข้อที่1ครับ คนเราไม่เก่งหรอกครับเข้าสู่เดิมนะครับครบ1,000 วันครับคนที่ไปฝึกวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปทำจริงๆได้ครบ1,000 วัน นึกภาพครับคนที่นึกอะไรดีๆเราไปทำคนที่นึกอะไรดีๆจดวางแผนให้ดีแล้วไปทำ คนที่มาร่วมคุยกันนะครับเป็นสถานีจะร่วมออกแบบสินค้าชนิดหนึ่งเป็นน้ำพริกยี่ห้อหนึ่ง แล้วไปฝึก ทำให้อร่อยจากนั้นไปสร้างยี่ห้อไปสร้างแบรนด์นะครับแล้วไปสร้างระบบการขายที่ดี มันไม่จำเป็นต้องสำเร็จครับแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เรียนรู้การประชุมเรียนรู้การตั้งสถานีวางแผนทำด้วยกัน เราเริ่มรู้จักคนที่มาร่วมกัน ทุกท่านครับ นี่คือการเรียนรู้ และสิ่งที่เราได้รับจากข้อที่1ครับต่อไปครับข้อที่2ครับ จุดนี้ครับผมก็อยากจะ บอกพวกเราว่าผมเองก็ไม่เคยทำสำเร็จ แต่การที่ผมมาเริ่มอธิษฐานครับการอธิษฐานเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะครับผมบอกไว้ในวิดีโออื่นแล้ว ผมก็จะทำจิตให้พร้อมครับทำใจเย็นๆสบายๆนะครับจากนั้นมีสติในลมหายใจ มีสติในลมหายใจที่จะทำใจกายให้สดชื่นแจ่มใส จากนั้นผมก็จะไปมีสติในลมหายใจมันจะเกิดอารมณ์อาการสภาพแบบดีๆผมก็ไปเผชิญหน้ากับตัวเลือกตรงหน้าทุกอย่างก็คือฝึกใช้สติในลมหายใจ จนตัวเองรู้สึกดีพูดง่ายๆแล้วใช้ความรู้สึกดีกับความเข้าใจที่ดีไปประกอบกับตัวเลือกตรงหน้ายกตัวอย่างครับผมมีงานผมก็จะรักงานตั้งใจทำงานตรงหน้าให้เต็มที่ผมมีโอกาสที่จะคุยจะเล่นอะไรกับใครก็แล้วแต่นะครับ จะร้องเพลงนะครับ ก็มีจิตที่จะทำได้ดีผมเริ่มทำแบบนี้ครับ ได้วันเดียวครับก็รู้สึกว่า ชีวิตเราเปลี่ยนไป พูดง่ายๆกันนี้ครับชีวิตเราเปลี่ยนไปคนที่ไปทำก็จะรู้นะครับการที่เรามีสติในลมหายใจจากนั้นเราฉลาดไปเจริญฌานครับเราฉลาดไปเจริญธรรม อารมณ์อาการและสภาพของเราเนี่ยก็จะดีและมีความมั่นคงมีความสงบเย็นยิ่งขึ้นคือจิตเรามีพลังมากขึ้น จิตที่มีพลังไปอธิษฐานก็จะเป็นผลครับ เราจะอธิษฐานอะไรก็ได้ครับอย่างผมอธิษฐานว่าผมอยากมีต้นแบบดีๆนะครับสำหรับการทำงานและใช้ชีวิตดีๆด้วยใจรักนะครับ เราจะสร้างเครื่องมือไปช่วยญาติจะมุ่งไปที่เครื่องมือครับเครื่องมือคือสิ่งที่ช่วยให้ง่ายครับการที่เราเป็นทีมนะครับมีคนคนหนึ่งคิดเครื่องมือได้แปลว่าอะไรครับคนทั้งทีมได้รับความสะดวกผมก็อธิษฐานครับ ให้ตัวผมเอง หรือญาติก็แล้วแต่นะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่สร้างต้นแบบของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีขึ้นมาแล้วสร้างเครื่องมือมารองรับการใช้ชีวิตเสร็จสร้างเครื่องมือดีๆไปรองรับการช่วยเหลือญาติทั่วเมืองไทยนี่คือตัวอย่างที่ผมอธิษฐานจากนั้นครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยเรามาทำให้ดีชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วเราไปเข้าจุดแล้วเราไปทำทันทีแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมไม่คิดมากครับ ถ้ามีงานผมก็ตั้งใจทำให้ดีด้วยใจรักด้วยความรู้สึกดี ถ้าผมจะเดินจะเล่นจะทำอะไรกับใครก็แล้วแต่ก็ด้วยใจรักครับ แต่ถ้าว่างๆผมก็จะมีสติลมหายใจทำกายใจให้สบายถ้าว่างพอผมก็จะ เจริญฌานเจริญธรรม แล้วก็ถ้ามีโอกาสพออีกก็จะ ตั้งจิตอธิษฐานครับขอให้เกิดแบบนั้นในทุกๆวันต่อไปครับการติดเครื่องดีแต่จริงๆแล้วมันจะมีการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตต่อด้วยการตั้งสถานีติดตั้งติดเครื่องเดินเครื่องยกระดับนะครับต่อยอดพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ รวมกันว่าเป็นติดเครื่องดีอันเดียวติดเครื่องดีคืออะไรครับยกตัวอย่างรถยนต์ครับ เมื่อก่อนไม่มีรถยนต์โอ้โหมีคนที่ ไปหลอมเหล็กไปนำแร่ธาตุต่างๆมาเป็นชิ้นส่วนประกอบติดตั้งเสร็จนะครับทดลอง เดินเครื่องจนเครื่องติดดีแล้วก็ใช้งานได้ดี ยกตัวอย่างอีกครับ คนที่อ่านหนังสือไม่เก่งแต่มุ่งมั่นตั้งใจครับไปอ่านหนังสือในทุกๆวัน พยายามที่จะอ่านดะก็คืออ่านไปเรื่อยทั้งที่ไม่เข้าใจจากนั้นมานั่งค่อยๆนึกภาพครับ นึกถึงจุดที่สำคัญจุดที่เราต้องไปอ่านเพื่อปรับปรุงเพื่อซ่อมครับในส่วนที่เรายังไม่เข้าใจจากนั้นนึกภาพวางโครงของหนังสือที่อ่านนั้นอย่างชัดเจนคนที่ทำแบบนี้ครับ เล่มแรก2เล่มไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าคนที่ทำแบบนี้ผ่านไปสักประมาณ ตีง่ายๆสักปีหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาจะเป็นคนที่อ่านหนังสือได้เก่งมากๆเคยเห็นไหมครับคนที่อ่านหนังสือแบบคือเขาไม่ได้อ่านทีละคำทีละประโยคแต่เขาอ่านทีละบรรทัดหรือหลายๆบรรทัด แล้วเขาจะอ่านหนังสือเนี่ยคือบางทีเขาอ่านเขาไม่ต้องการความเข้าใจแต่เขาอ่านเร็วเพื่อที่จะรู้จุดว่าหนังสือเล่มนั้นทั้งหมดคืออะไร พอเขารู้แล้วการอ่านให้เข้าใจก็จะง่ายขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆหนังสือประมาณ100หน้า เขาอาจจะอ่านแบบรวดเร็วอาจจะไม่ถึง20นาทีนะครับจากนั้นค่อยมาดูว่าหนังสือเล่มนั้นมีความน่าสนใจตรงจุดไหนโครงสร้างของมันคืออะไรก็คือหลังจากที่อ่านเป็นเซียนแล้วคือไปลองใส่ใจอ่านหนังสือเขาเรียกว่าติดเครื่องการอ่านหนังสือได้ดีแล้ว ก็จะได้รับรางวัลจากการอ่านหนังสือครับ ต่อไปครับ นึกภาพครับสิ่งที่ผมอยากชวนพวกเราทำนะครับก็คือการที่พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเรามีโอกาส ร่วมกับใครสักคนครับเหมือนการตั้งสถานีครับเรามาคุยกันครับเราไปออกแบบการอาบน้ำการดูแลร่างกายจิตใจของเราให้ดีจากนั้นมาใส่ใจครับการนอนหลับพักผ่อนให้ดีใส่ใจการหายใจให้ดีใส่ใจทำความสะอาดที่นอนที่อยู่อาศัยให้ดี ใส่ใจรักที่ทำงานทำสิ่งต่างๆในครอบครัวในที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเราที่เป็นรูปให้ดีจากนั้นครับใส่ใจที่จะมีความรักรู้สึกดีเห็นอกเห็นใจกันมีความเข้าใจกันจากนั้นไปใส่ใจที่จะไปเข้าถึงวิทยาการต่างๆกล้าที่จะไปเรียนรู้อย่างเช่นเราอยากมีเงินทำยังไงล่ะถึงจะหาเงินได้ดีเราอยากมีอาหารการกินที่ดีทำยังไงล่ะไปศึกษาไปเรียนรู้ครับจากนั้นครับทุกอย่างที่เรามีครับ เราฉลาดมาบริหารจัดการมาปรุงแต่งมาวางให้ดีให้ลงตัว ส่งเสริมชีวิตของพวกเรากันเองให้ดียิ่งขึ้นการที่ทำแบบนี้บ่อยๆครับทีมที่ทำแบบนี้บ่อยๆให้ไปถึงจุดติดเครื่องดีก็จะมี โอ้โหเป็นรางวัลชีวิตพูดง่ายๆแล้วกันนะครับผมไม่ได้เตรียมตัวไว้คือส่วนตัวผมอะถ้าขอได้ผมก็จะ ขอกันครับ คือถ้าใครนำเงินมาให้ผมก็ยินดีนะครับผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วร่วมกับญาติบางคนที่จะมาร่วมกันให้ลงตัวยิ่งยิ่งขึ้น เคยเห็นไหมครับคนที่ต่างก็ ยึดจุดยืนของตนเองต่างคนก็ต่างมีจุดยืนแต่การที่คนเราครับฉลาด ที่จะใส่ใจรับฟัง จุดยืนของเพื่อนๆฉลาดที่จะปรับหรือพัฒนาปรับแต่งจุดยืนร่วมกันกลายเป็นจุดยืนร่วมกันดีๆเราก้าวไปร่วมกันจากจุดยืนนั้นๆมันคือชีวิตที่ดีครับ ผมอยากตั้งชุมชนโครงข่ายพลังดีครับ ที่เราจะสร้างแบบอย่างและเครื่องมือดีๆไปช่วยญาติจากนั้นครับ ในส่วนของการอธิษฐานผมอยากให้ระวังการอธิษฐานที่จะไปก้าวล้ำใครแบบเฉพาะเจาะจงเช่นเราอธิษฐานว่าขอให้เรามีโอกาสได้พบคนที่จะมาเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักจริงใจซึ้งใจที่จะถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นอย่างนี้ได้แต่การที่เราไปบอกว่านายกนายขอจะต้องมาเป็นเพื่อนฉันจะต้องนายกนายขอจะต้อง รอดจากอุบัติเหตุอย่างนี้ไม่ผมไม่แนะนำให้อธิษฐานก็คือไม่อธิษฐานให้เจาะจงไปที่ตัวใครคนใดคนหนึ่งแต่อธิษฐานเฉพาะเจาะจงที่ตัวเราส่วนเรื่องของคนอื่นนะครับ ก็ไม่ต้องไปอธิษฐานเผื่อเพราะอะไรครับทุกคนต่างมีกรรมเป็นของตนเองมีความเป็นใหญ่ ในตัวของตนเองแปลว่าอะไรครับเราไม่อาจที่จะไปขวางกรรมของใครได้เพราะกรรมของเราเองเนี่ย ยังต้องเป็นตอนนี้ที่เราจะใส่ใจรับมือฉากกรรมที่ผ่านเข้ามาเนี่ยให้ดีแล้วเราก็ ตั้งใจแต่ถ้าเกิดว่ามีใครที่เปิดช่องครับเปิดช่องรับพร้อมที่จะมาทำดีกับเราเราก็ยินดีนะครับยินดีรับอะไรประมาณนั้นนะครับก็พูดไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าบอกไว้ในวิดีโอต่างๆพอสมควรแล้ว แล้วก็อยากให้พวกเราเห็นภาพครับเห็นภาพคือผมเองพูดไม่เก่งไง ทำวิดีโอก็ไม่เก่งแต่การที่พวกเราไปฟังซ้ำแล้วไปเจาะลึกรายละเอียดด้วยตนเองหัวใจสำคัญครับ ที่จะทำให้เราสำเร็จได้ก็คือการที่เราไม่ยอม เราไม่ล้มเลิกนึกภาพครับเราเป็นคนที่สมมติอะเราอายุ25ปี คู่ชกของเราคือเด็กอนุบาล1แน่นอนเราชนะได้ตลอดเราต่อยเราผลักเขาก็ล้มแล้วแต่ ทุก1นาทีครับเด็กคนนั้นจะลุกขึ้นมาเพื่อสู้กับเราใหม่เดินชนเราใหม่ตลอด ไม่ยอมที่จะเลิกสักทีหนึ่ง ตลอดไปอ่ะจะเป็นยังไงครับแปลว่าอะไรครับเราไม่รู้หรอกเราทำไม่ได้ เรายังไม่รู้วางแผนเป็นยังไงสูตร1วัน10วัน100วัน1,000วันของเราเป็นยังไงเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าไปลองทำ โดยไม่เคยล้มเลิกเลยคนที่ไปทำแบบนั้นนะครับพลังความพยายามพลังของการเป็นคนเอาดีจริงก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนี่คือการลงทุนของผมครับ ผมขอลงทุน ชีวิตร่วมกับญาติทุกคนครับ มันอาจจะดูเป็นการเห็นแก่ตัวเล็กน้อยนะครับแต่เราเห็นช่องทางชัดเจนแล้วนะครับสิ่งนี้ครับโรงเรียนไม่เคยสอน แต่การที่เราเป็นคนไม่ล้มเลิกผมอยากให้เป็นแบบดีๆนะครับไม่อยากให้เป็นการคิดแบบที่ไม่ดี อยากให้เรา ไปเข้าถึงครับความมหัศจรรย์ครับของการที่เรามีใจรัก มีใจรักในเรื่องของงานพัฒนาคนคือใจรักเรามีใจรักได้หลายแบบ แต่การที่เราร่วมมีใจครับนึกภาพความเป็นเราครับ นึกภาพการมีใจรัก นึกถึงภาพของ เคยมีคนบอกว่าการพัฒนาทั้งปวงเริ่มจากการพัฒนาคน และการพัฒนาคนครับเริ่มจากการพัฒนาตัวเราเอง และต้นแบบหรือแบบอย่าง การที่เราฉลาดไปพัฒนาเครื่องมือมาอำนวยความสะดวกครับให้กับญาติที่สนใจรองรับญาติที่สนใจแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะสามารถ ช่วยเหลือญาติของเรานะครับได้อีกมากมายเลยนะครับ คือญาติไม่เชื่อเราหรอกแต่เรามีแบบอย่างหรือต้นแบบไว้รอแล้ว ญาติทำไม่ได้หรอก เราเองก็ไม่สามารถที่จะไปใช้มือของเราช่วยได้หมดแต่เรามีเครื่องมือครับ การที่คนเราครับฉลาดเชียร์กันให้ไปลงมือทำลงมือทำด้วยใจรักด้วยมีปัญญาด้วยนะครับไปสักระยะหนึ่งจะเกิดฝีมือ คนอยากได้ผลมากเป็นเรื่องปกติ เราก็ฉลาดเชียร์กันครับ ให้บางคนครับที่มีความถนัดด้านนั้นที่มีใจรักด้านการทำเครื่องมือให้สร้างเครื่องมือขึ้นมาลงมือฝีมือเครื่องมือแล้ว ปัญญาของมนุษย์ยังสามารถที่จะวางระบบเครื่องมือนั้นให้เครื่องมือทำงานร่วมกัน จนกลายเป็นระบบเครื่องมือแปลว่าอะไรครับเรากดสั่งแค่ปุ่มเดียวแต่เครื่องมือเนี่ยทำงานประสานสอดคล้องกันเป็นระบบเครื่องมือครับจากนั้นครับ เราทำงานเราก็มันเป็นงานอะเราไม่ชอบมันแต่ทุกวันนี้ครับมีบริษัทครับ ที่สร้างบรรยากาศดีๆมารองรับคนที่เป็นหัวกะทิ แล้ว นำไปสู่การที่เขาทำงานโดยไม่ได้รู้สึกว่าทำงานคือบรรยากาศมันดีนะครับแปลว่าอะไรครับ การที่เราเป็นทีมสมมติว่าเราเป็นทีมสัก100 คน1,000 คนนะครับเราจะมีทั้งฝีมือเครื่องมือระบบและบรรยากาศที่เราใช้ได้ร่วมกัน มันคือรางวัลชีวิตแล้วสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าเราไม่ย้อนกลับมาที่จะมองว่าวันเราตายได้ความรักเป็นสิ่งที่สร้างได้เรารักตนเอง เรารัก คนที่เรารักอยู่ตรงหน้านี้แหละเรารักคนอื่นๆเรารักทุกคนเรารักประเทศไทยเรารักคนในโลกเรารักสิ่งมีชีวิตต่างๆเรารักโลกใบนี้แล้วเราก็จะใช้ทั้งฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศเราจะเชียร์กันครับเพื่อทำให้คนในโลกนี้ได้ก้าวพ้นจากรูปแบบเดิมๆที่เรามีการแย่งชิงทำร้ายกันได้มาเป็นการที่ใช้ปัญญา สร้างประโยชน์สร้างคุณภาพสร้างคุณค่า แล้วส่งเสริมกันได้ทำให้การมีใจรักมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มพูน ในหมู่พวกเราครับ โอ้โห อยากให้พวกเราครับลองสักตั้งครับการลองสักตั้งทำการบ้านด้วยตัวท่านเองแล้ว บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ อยากให้มองเป็นบุญครับแปลว่าอะไรครับ ความรักมันสร้างได้ สำนึกการตระหนักสร้างได้ด้วยการมาใส่ใจครับถ้าผม จะแนะนำได้ผมจะขอบอกง่ายๆครับ อย่างน้อยวันละ20นาทีครับกำหนดให้ตัวเองเลยครับที่เราจะมาใส่ใจ งอกงามสิ่งดีๆจากเล็กๆน้อยๆครับใส่ใจรักตนเองใส่ใจหายใจ ใส่ใจพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็ใส่ใจบอกต่อวิดีโอนี้ไปเพราะว่าการหายใจที่ดีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆไม่นานครับจะมาถึงพวกเราชาวไทยทุกคนก็คือจะทยอยมาถึงนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องตั้งงบประมาณสมมตินะครับมีคนตั้งงบประมาณให้กับเรื่องนี้สักประมาณ 5,000 ล้านบาท การติดตั้งเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล การติดตั้ง แบบอย่าง ก็จะเริ่มเกิดขึ้น แต่ผมไม่รู้หรอกว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ อาจจะเป็น 1 ปี 2 ปี 3 ปี แต่มันก็ไม่น่าจะเกิน 5 ปี เครื่องมือประมาณนี้ก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ด้วยงบประมาณ 5,000 ล้านบาท เทียบกับเส้นทางรถไฟฟ้าครับ 1 เส้นทางครับ ถึงแสนล้านบาทไหมครับ แล้ว 5,000 ล้านบาทนำไปสู่การพัฒนา ที่นำไปสู่การพัฒนาคนเจาะเข้าไป แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยอะไรครับ ด้วยการที่พวกเราไม่มองว่าวิดีโอนี้มันนานเกินไป แต่การที่พวกเรา ช่วยบอกต่อ โดยไม่คิดมากเลยโอ้โหโอกาสอยู่ในมือเราแล้วครับ ขอบพระคุณจริงครับ